พามาดูอะโวคาโด ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อันนี้คือต้นแม่ ที่นีน่าเอา มาตัดแล้วก็เสียบยอดต้นเล็กๆ เนี่ยทดลองเสียบยอดดู จะได้ผลไหมเนี่ย ดู เสียบยอด ไม่รู้จะเป็นยังไง อากาศที่นี่มันหนาวเนาะ มันจะติดไหม ทดลองดู ช่วยลุ้นหน่อย <laughs> จะติดหรือเปล่า เพราะว่าเน่าเสียบไปสองสามต้นเน่าหมดเลย <laughs> อันนี้ลองเสียบอีกที ตัดอีกรอบแล้วก็เสียบอีกที จะเป็นยังไงเนาะ ดู อันนี้เสียบไปไม่ได้ผล <laughs> เพราะว่ายอดมันมันเหี่ยวเฉา ยอดที่เสียบเหี่ยวก็เลยดึงออก อันนี้ไม่รู้จะเป็นไงจะตัดแล้วก็เสียบอีกเนี่ย จะลองดูลองกว่าจะสำเร็จ เนี่ยพามาอัปเดต ติดแล้ว ที่เสียบ เสียบยอดไว้นะติดแล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้ยตอนนี้อากาศร้อนเลยแตกกิ่งใหญ่เลย ดูสิ ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเห็นไหม แตกใบแตกยอดสวยจริง <laughs> อันนี้ต้นใหญ่อะ ต้นใหญ่ที่ ที่ให้ดูตอนนั้นน่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะ อุ้ยสวยเห็นไหมอ่ะดูในมุมสูงเห็นไหม เนี่ยแตกแล้ว เนี่ยสามกิ่งเนี่ยสวยมาก อันนี้ลองเสียบทีหลัง อันนี้เพิ่งเสียบ นี่เอาออกมาข้างนอกเปลี่ยนกระถางให้กระถางเล็กๆ ทั้งหมดมันกระถางเล็กเลย พอพอยอดติด ก็เลยเอามาเปลี่ยนกระถางใหญ่ให้ ดูสิ ทางนี้ด้วย เห็นไหม ดูสิ ติดติดดีมากเลยนะเนี่ย ดู <laughs> ดูดูดูที่ติดมันจะเป็นแบบนี้ เออ ส่วนอันนี้เหมือนกัน อันนี้ดู อืม <laughs> ยังไม่กล้าเอาพลาสติกออกรอให้มันมันติดแน่นดีก่อน อุ้ยแต่มันก็แตกยอดแตกใบอย่างดีเลย อันนี้ที่มัน <laughs> มันเหี่ยวแล้วก็เลยตัดอีก ตัดอีกแล้วก็ติดนะ ทีนี้ติดเห็นไหม แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เนี่ยอันนี้แต่ก็ติดแล้วเนี่ย เห็นไหมคะแตกยอดมาอีกเนี่ย <laughs> ตัดรอบสองอันนี้ตัดรอบสองวะนะ ดูสิโอ้ยดีใจวะนะ แต่ต้องต้องรอลุ้นอีกอ่ะเนี่ยถึงหน้าหนาวมันต้องลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงขอให้รอดนะกี่ต้น มีอยู่ประมาณเจ็ดต้นอยู่ข้างในบ้านอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย ต้นนี้ก็ติดแล้วเห็นไหม เห็นไหมติดอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้ อันนี้ อันนี้เสียบหลังเขาเลยเนี่ย ดู เสียบหลังเขาติดแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้ ต้นแม่เนี่ย เขางามตลอดปีเลยนะ ถึงจะหน้าหนาว หน้าหนาวก็เอาเข้าไปอยู่ในบ้าน แต่เขาก็ยังยังสวยนะ ใบไม่ร่วงเลยนะ <laughs> เอาไปเก็บไว้ในบ้านใบไม่ร่วง มิน่ามิน่าล่ะระยะหลังนี่มันถึงไม่ออกดอก เพราะว่าเราดูแลดีเกินไป สงสัยจะต้องให้อดน้ำ <laughs> อดน้ำแล้วใบร่วงมันถึงจะออกดอก เพราะว่าคราวที่ออกดอกตอนนั้นใบร่วงหมดเลย พอจากนั้นมันก็ออกดอกมาประมาณช่วงเดือนมีนาปลายปลายมีนาคม นะเนี่ยสองปีแล้วไม่ยอมออกดอกเพราะเราเราไม่ปล่อยให้ใบมันร่วงไง <laughs> ดูแลรดน้ำโอ้ยอย่างดีขนาดหนาวหิมะตกก็ยังสวยแบบนี้แหละเนี่ยอยู่ในบ้านแต่ก็สวยแบบนี้แหละ <laughs> มันก็เลยไม่ออกดอกเนี่ยสงสัยต้องอดน้ำแล้วเนี่ยปีนี้จะทดลองดูอดน้ำมันสักหน่อยไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าสิเพราะว่ามันจะออกดอกช่วงเดือนมีนาเนี่ย เดี๋ยวคอยดูแล้วติดตามตอนต่อไปจะเป็นยังไง <laughs> รวมทั้งอันที่เราเสียบยอดด้วย <laughs> คอยติดตามตอนต่อไป กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ